บรรยากาศเช้าวันนี้ตอนแปดโมงเช้า พายุเข้าฝนตกทุกวัน แทบไม่เห็นแสงแดดเลยจ้ะเพื่อนๆ ผักที่แพทปลูกไว้ก็ อันนั้นเป็นผักหน้าหนาว เริ่มจะขึ้นแล้วเห็นไหมขึ้นเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวก็จะได้กินแล้วจ้ะนะ ป่ะเดี๋ยวเรามากินอะไรกันอร่อยอร่อยดีกว่าก่อนไปทำงาน สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าเช้านะจ๊ะ เช้าที่อากาศอย่างที่เห็น พายุเข้ามา อืม ฝนตก ฝนตกมาเป็นเขาบอกฝนตกแต่ฝนตกทั้งอาทิตย์เลย แล้วก็ฝนตกหนักมาก ปีนี้ตั้งแต่แพทอยู่อเมริกามาอยู่แคลิฟอร์เนียมา อยู่ที่แพทที่อยู่เนี่ยนะในเขตที่แพทที่อยู่เนี่ย เจ็ดปีเจ็ดแปดปีเลยนะ เพิ่งจะปีนี้แหละที่ฝนตกหนักมาก แล้วก็ตกบ่อย ทุกทีนะจะแล้งมากสองสามปีที่แล้วแล้งฝนไม่ตกเลย ปีนี้ตกหนักแล้วตกชุ่มมากด้วย ดี ดีมากชอบชอบฝนตกเยอะตกอะไรเงี้ย มันรู้สึกมัน มันสดชื่นอ่ะ มันดูไม่แห้งแล้งอ่ะนะ วันนี้ วันนี้มาคุยกันเฉยๆนะ ไม่ได้มากินโชว์อะไรมากมาย เพราะว่าเมื่อวานก็กินไปแล้วพิซซ่า แต่วันนี้ก็อยากกินอีกอ่ะ ก็เลยเอาไปเวฟใส่เตา ไม่ใช่ใส่เตาปิ้งอ่ะ เตาปิ้งไงอันเล็กๆอ่ะ แล้วก็เอามากินนิวยอร์กพิซซ่า ดูเหมือนมันหน้ามันมันเยอะไม่เยอะนะ หน้ามันแบนๆ เพราะว่าเป็นสไตล์ของเขาอะนะ ของนิวยอร์กเขาอะนะ แต่ว่ามันอร่อยอะ ต้องคนต้องได้ลองถึงจะรู้ว่ามันไม่มันจะไม่เหมือน แบบอื่นที่มันมีหน้าเยอะนู่นนี่แต่ว่า แต่แพทชอบกินแบบเนี้ย เนี่ยเป็นเพปเปอโรนีเนี่ยชอบมาก มันอร่อยแล้วมันก็ร้อนๆเลยเห็นไหมเห็นชีสไหม เมื่อวานเมื่อวานนี่กินชีสไม่ยืด เพื่อนเพื่อนที่เขาดูคอมเมนต์ก็บอกพิซซ่าคุณนำหน้าแห้งๆเขาว่า มันเย็นแล้วไงคือกว่าจะถึงบ้านนะขับรถกว่าจะถึงบ้านนะชั่วโมงนึงอะเย็นพิซซ่าเย็นหมดแล้วเย็นแล้วก็ไม่ได้อุ่นแล้ว ก็กินกันอย่างนั้นแหละ ไม่ได้อุ่น แต่ตอนนี้มันร้อนเขาบอกว่ามันร้อน มันร้อนแล้วเราก็จะกิน เราก็จะกินกับแตงกวา มีแตงกวาสองสามชิ้น แล้วก็แตงกวาดอง กินกับแตงกวาดอง แตงกวาดองนี่อร่อยนะ กลิ่น หอม ชอบกินพิซซ่ามาก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องลดน้ำหนักเรื่องอ่าน้ำหนักผอมอ้วนนะ วันนี้ไม่ต้องพูดถึงงด พูดถึงแต่เรื่องความอร่อยพอ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนัก วันนี้งด อืม อืม อืมดูความบางของแป้ง อืม ดูความบาง อร่อย อืม กินร้อนๆอร่อยมาก แตงกวาดองด้วย ถ้าจะใส่พริกก็ได้ เขามีพริกให้ใส่ ที่ร้านเขาก็มีพริก มีเครื่องเยอะเลยนะ ที่ร้านเขามีแบบมีชีสให้โรยเพิ่มอีก มีพริก มีอะไรให้โรย มีอะไรเยอะแยะมากมาย ถ่ายที่ร้านมาแต่ลงไม่ได้ เพราะร้านเขาเปิดเพลงเสียงดังก็ ก็เลยไปลงใน ไอ จี แทน ส่วนใหญ่คลิปพี่แพทไม่สามารถลงใน YouTube ได้ เพราะมันติดลิขสิทธิ์เรื่องเพลงเรื่องอะไรเงี้ยนะ แต่อยากให้เพื่อนๆได้เห็นเนี่ย แพทก็จะไปลงใน ไอ จี เป็นคลิปสั้นๆ หนึ่งนาที หนึ่งนาทีอะไรเงี้ย ดู อืม อืม เวลากิน เวลากินพิซซ่านะ นิวยอร์กพิซซ่าเขาต้องห่อแบบนี้ แล้วก็กิน แซ่บหลาย กินกับแตงกวาดอง ชอบเผ็ดก็เอาพริกมาโรยเนี่ย พริกมาโรย ที่ร้านเขาก็มีพริกให้โรย เป็นร้านเล็กๆ เป็นห้องแถวแบบเป็นอ่าทาวน์เฮาส์เล็กๆเนี่ย เข้าไปเนี่ย แล้วก็ร้าน ไม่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 ได้มีที่นั่งให้กินในร้านเยอะแยะนะ คือมีที่นั่งให้กินแบบชั่วคราวเงี้ย อ่า ห้าหกโต๊ะ ห้าห้าหกเก้าเก้าอี้เท่านั้นเอง ส่วนใหญ่ก็จะซื้อกลับไปกินบ้าน อืม อืม อร่อย แต่ร้านเนี้ย รีวิวดีสุดแล้วว่าอร่อย แต่อร่อยจริง ชื่อร้านเขา A Slice อ่า นิวยอร์กพิซซ่า อยู่ถนน อยู่ถนนสตีเวนครีก ซานโฮเซ่นี่แหละ ใกล้ๆที่ทำงานแพทอะอยู่ใกล้ๆกับซานตานาโร ถ้าคนแถวนี้นะ ดูคลิปก็จะรู้ คนพื้นที่อะถ้าไม่ใช่คนเขาก็นึกไม่ออก <laughs> ก็อยู่ในซานโฮเซ่แหละ อืมกินพิซซ่าก่อนไปทำงาน ช่วงนี้ข้าวของอะไรก็แพงเนาะ เพราะว่า อัตราค่าแรงขั้นขั้นต่ำเขาปรับขึ้น ใน area ที่แพทอยู่นะ ชั่วโมงละสิบห้าเหรียญขั้นต่ำอืมเวลาไปซื้อคงซื้อของก็จะรู้สึกว่าของแพง เวลาซื้อแบบยี่สิบสามสิบเหรียญทำไมได้น้อยอะไรนะ อืม อร่อย ถูกใจ กินแต่ของอร่อยมันไม่อ้วนอยู่เดี๋ยวไหวละ อืม แล้วอีกอย่างแพทเป็นคนชอบกินด้วยอ่ะ แล้วคิดเอาเองแล้วกัน อืม ควันตุยๆอ่ะ บีบพื้น เห็นควันไหม มันร้อนๆเลย แตงกวาดอง แตงกวาดองนี่ตัดเลี่ยน กินแตงกวาดองจะได้ไม่เลี่ยน อืม แป้งบางกรอบ อร่อย เหนียว คือพิซซ่าเนี่ยถ้าแป้งอร่อยอะไรก็อร่อยนะ คือรู้สึกว่าแป้งเหนียวมาก อืม เหนียว กรอบมันหนึบหนึบมันไม่ใช่เหนียวแบบไม่อร่อยนะมันเหนียวแบบหนึบหนึบมันอร่อยนะ เดี๋ยวอธิบายไม่ถูก พูดไม่ถูกเพื่อนๆจะงง เนี่ยแล้วกรอบๆว่ามัน ขอบตรงนี้มันมันจะกรอบๆอืม อืมเนี่ย อืม กรอบมาก คือมัน ความเหนียวมันหนึบหนึบมันไม่ร่วนไม่อะไรคือเหนียวอร่อยอ่ะ อืม อืม ถูกใจใช่เลย ไม่มัน เชื่อแล้วว่าร้านเขาขายดี ว่าอร่อย ขายดีมาก รีวิวก็ดีคนก็เยอะ ร้านเล็กๆแต่คนเข้าตลอด อืม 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 ใครอยู่ย่านแอเรียนี้ต้องไปชิมนะ บอกได้เลย อร่อยจริงดีจริงอ่ะ แท้น่ะแนะนำให้ไปกิน ร้านไหนอร่อยดีดีจริงแนะนำให้เพื่อนๆไปกินไม่ผิดหวัง ถ้าร้านไหนไม่ถูกใจก็จะเงียบๆอ่ะ <laughs> ก็อร่อยแต่ก็ ก็ยังไม่ใช่ยังไม่โดนเลยนะ <laughs> แต่ว่า ถ้าไหนถูกใจนี่พูดแล้วพูดอีก พูดซ้ำพูดซาก เพราะมันอร่อย อืม แตงกวาสดก็มีแตงกวาดองก็มีที่แรกจะเอาผักสลัดมากินผักสลัดมันหมด ไม่ได้ไปซื้อให้สามี เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปซื้ออืม บอกแล้ววันนี้ห้ามพูดถึงเรื่องลดน้ำหนักเรื่อง ไดเอทเรื่องอ้วนเรื่องอะไรเงี้ยไม่ต้องพูดถึงนะคือกินอย่างเดียว อืม แล้วก่อน เมื่อตอนที่เย็นน่ะ ซื้อมา กินกับสามีไม่สะใจเพราะอะไรบ้าง เพราะมันสี่ห้าโมงเย็นแล้วไม่อยากกินเยอะ กินแล้วก็ไปนอน มันก็ไม่ดี ไอตอนนี้เช้าอยู่แปดโมงเช้า กินเต็มที่ เพราะเราต้องใช้พลังงานไปทำงานนู่นนี่ เดี๋ยวใช้หมดไป อืม อืม เอาเพื่อนๆอ้าปากจะเอาให้ชิม อืมอ้าปากอ้าปาก <laughs> แซ่บหลาย โรยพริกโรยพริกลืมโรยพริก พริกเผ็ดๆหน่อยๆอร่อย อืมโรยพริกแซ่บ อืม อย่างว่าเนาะ นิวยอร์กพิซซ่าเขาก็ขึ้นชื่อ คือว่าไม่ต้องไปนิวยอร์ก ไม่ต้องบินไปกินถึงนิวยอร์ก กินที่แคลิฟอร์เนียก็ได้นะ นิวยอร์กพิซซ่า <laughs> อืมอ่ะ อืม อืม แซ่บ ใครมาเที่ยวอเมริกาก็อย่าลืมหาซื้อกิน นะจ๊ะ หากินของแปลกๆ อร่อยๆ ที่อเมริกา คนชอบกินนะนะ แพทก็จะแนะนำแต่เรื่องกินอะ แต่เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวไม่ต้องมาเนี้ยไม่ต้องมาถามแพทนะแพทไม่รู้ <laughs> ไม่ค่อยได้ไปไหน ทำงานแล้วก็เสาะหาแต่เรื่องกิน แต่ถ้าไปไหนไกลๆนี่ก็เสาะหาแต่เรื่องกินเหมือนกัน ถ้าไปถ้าจะไปเที่ยวไหนนี่สามีบอกจะพาไปเที่ยวนู้นเนี่ย จะไม่หาสถานที่ท่องเที่ยวนะ หาร้านกิน ว่าร้านไหนอร่อยห้าดาวรีวิวดี ร้านไหนขึ้นชงขึ้นชื่อเนี่ย ไปหมด <laughs> อืมดู ยืด ยางยืด <laughs> เสาะหาแต่เรื่องกิน จะไปหาสนอกหาสถานที่ท่องเที่ยวไม่มีอะ ถึงได้อ้วนนะ ถึงแป๊บเดียวก็นั้น ถ้าปล่อยตัวปุ๊บน้ำหนักขึ้น ปล่อยตัวปุ๊บน้ำหนักขึ้นทันที ก็อะไร ก็ชอบกิน อืม ถูกใจใช่เลย ถูกใจใช่เลย อ้าปากกว้างๆเวลากินนะต้องกินเต็มปากเต็มคำมันจะอร่อยอ่ะ อืม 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 อย่างเงี้ย ดูความบางของแป้ง อืมกรอบแล้วตรงเนี้ยก็กรอบ คืออร่อยเลยอ่ะ อืม ถูกใจ อืม แพทเป็นคนชอบกินพิซซ่านะ กินพิซซ่ามาหลายร้านที่ร้านอิตาเลียนก็เคยกินอิตาเลียนพิซซ่ามาเป็นถาดใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ ก็เคยกินอันนี้ก็ไม่ไม่ถูกใจ ไม่อร่อย แต่อันเนี้ย สุดยอด อืม อืม ชอบกินตรงนี้มันอืม ตรงขอบขอบ อ่ะ กรอบ เคี้ยวไปกรุบกรุบ ที่ร้านนะ เขาจะทำต่อหน้าเราเลยเป็นครัวเปิดนะไม่ใช่ครัวปิดนะ ครัวเปิดแบบตีแป้งต่อหน้าทำต่อหน้าเรา อบต่อหน้าเราเลย คือเห็นวิธีทำเห็นอะไรของเขาหมดเลยที่ร้านนะ ก็ยืน ก็ยืนดูเขาทำได้เลย แล้วแพทไม่ได้ทำคลิปมาเสียดาย ถ่ายมาแค่นาทีเดียว เพราะว่าอะไรคนเยอะด้วย แล้วก็ ร้านเขา เปิดเพลงเสียงดัง กบยังไงก็เอาไม่อยู่เพราะมันดังมาก เอาเพลงอื่นทับก็คงไม่อยู่อ่ะ <coughs> โอ้ sorry นะจ๊ะ ขอโทษทีฉุนพริก อืมกรอบ อืม อืม ดูแป้งตรงนี้ ข้าวกินนี้ที่เหลือสุดท้ายเนี่ย แล้วมันกรอบ อืม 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 กรอบ อืม ให้นั่งกินทั้งถาดก็กินหมดนะ ไอ้เคเว่นก็ชอบ เหลือสองชิ้นเก็บไว้ให้เคเว่นกิน เคเว่นเขาบอกเขาจะเอาให้เพื่อนเขาด้วย ให้แบรนดันด้วย ชิ้นหนึ่งเขาจะกินชิ้นหนึ่งเขาจะ save for my your friend เขาเขาบอก อืม อืม อยากให้เพื่อนๆมากินด้วยจังเลย อืม อยากจะให้รู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน ไม่ได้โม้ ไม่ได้ขี้โม้นะ อร่อยจริงๆ อืม อืม อร่อยมาก อืม หมด ไปแล้วจ้ะ ลาไปกับความอร่อยที่แสนอร่อย ที่ถูกใจ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ กับสายกิน ไม่ใช่ ไม่ใช่สายเที่ยวนะคือสายกิน <laughs> กินอย่างเดียว บ๊ายบาย